Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ จากคอลัมน์ The Guru Family Business Society การเงินธนาคาร money and banking dot co dot th โดยคุณนวพลวิริยกุลกิจ กินเนส จุดจบที่เกิดจากความสำเร็จที่นานเกินไป ความสำเร็จอย่างยาวนานกว่า สองร้อย ปีของกินเนส ได้วางรากฐานของจุดจบที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตบางครั้งความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของธุรกิจครอบครัวก็นำมาซึ่งความประมาทอย่างไม่น่าให้อภัย จุดจบของกินเนสเบียร์ดำที่มีชื่อเสียงจากไอร์แลนด์ไม่ได้หมายความว่าเบียร์กินเนสนั้นหายไปจากโลกนี้ แค่ไม่ได้เป็นสมบัติของครอบครัวกินเนสอีกต่อไป มาดูกันว่าเหตุใดความสำเร็จอย่างยาวนานของธุรกิจจึงนำไปสู่จุดจบของความเป็นธุรกิจครอบครัว ความสำเร็จที่ยาวนานสร้างความเชื่อผิดๆความสำเร็จต่อยอดความสำเร็จคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับธุรกิจครอบครัวกินเนส จากโรงงานผลิตเบียร์ที่ประสบความสำเร็จขยายไปสู่ธุรกิจการเงิน กินเนสมาฮอน ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเช่นเดียวกัน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ได้ยกระดับสถานะทางสังคมของครอบครัวกินเนส ขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับตระกูลรอธไชลด์และแอสเตอร์สธุรกิจครอบครัวชั้นนำของยุคสมัยกินเนสไม่ได้เป็นแค่ครอบครัวที่ผลิตเบียร์อีกต่อไป ความสนใจของสมาชิกในตระกูลได้ขยายไปในแวดวงอื่นๆ เช่น กีฬาและการเมือง ครอบครัวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์และชนชั้นสูงของสังคม พวกเขาไม่ต้องสนใจในเรื่องธุรกิจมากเหมือนเช่นเคย เพราะมันยังสามารถเติบโตไปได้ด้วยตัวมันเอง ความสำเร็จไม่ต้องไขว่คว้าเดี๋ยวมันมาเองแรงผลักดันในการทำธุรกิจที่ลดลง ความไม่ใส่ใจ และความห่างจากธุรกิจครอบครัว เหล่าทายาทและสมาชิกในรุ่นหลังๆ นำไปสู่การจ้าง เซอร์ ฮิว บีเวอร์ ผู้บริหารคนนอกคนแรกของกินเนสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเข้ามาบริหารกิจการของตระกูลก่อนหน้านี้พนักงานระดับสูงที่เป็นคนนอกนั้นมีแต่นักวิทยาศาสตร์ในโรงงานเท่านั้น เมื่อคนนอกเข้ามาบริหารจัดการธุรกิจได้เป็นอย่างดี ทายาทก็ไม่จำเป็นต้องเหนื่อยลงมาทำงานเอง จึงไม่แปลกที่ทายาทรุ่นหลังๆจะมีความเชื่อที่ว่าธุรกิจจะไปได้ดีโดยไม่ต้องใส่ใจมาก ไม่ต้องไปลงทุนลงแรงอะไรมากมาย เพราะเดี๋ยวความสำเร็จก็จะมาเอง ที่สำคัญความเชื่อผิดๆนี้มาพร้อมกับความเชื่อมั่นว่าความสำเร็จอย่างต่อเนื่องยาวนานของธุรกิจมากว่า สองร้อย ปี ผลลัพธ์จึงเป็นความประมาทอย่างที่สุดของครอบครัว ต่อสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว คู่แข่งรวมไปถึงผู้บริหารมืออาชีพที่พวกเขาจ้างมาบริหารกิจการด้วย วัฒนธรรมลูกชายคนโตเหมาะสมที่สุด ในสายตาของคนทั่วไปย่อมมองเห็นความจริงสามข้อ ข้อแรกไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทายาทมือใหม่ที่จะเข้ามาบริหารธุรกิจระดับโลกเช่นกินเนสได้ ข้อสอง ความเป็นผู้นำและความเฉียบแหลมทางธุรกิจไม่ได้ถูกส่งผ่านทาง ดี เอ็น เอ และข้อสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้ว่าทายาทเพศชายจะมีคุณสมบัติที่เหมาะกับการเป็นผู้สืบทอดธุรกิจของตระกูล ดังนั้นวัฒนธรรมของครอบครัวกินเนสที่ให้ลูกชายคนโตสืบทอดธุรกิจจึงมีจุดอ่อนในตัวเอง นั่นคือไม่มีอะไรมาการันตีได้ว่าครอบครัวจะได้คนที่เหมาะสมที่สุดมาบริหารกิจการ แต่คือทายาทชายคนโตของตระกูลที่ได้สืบทอดกิจการโดยไม่สนใจว่าจะมีความสามารถมีความพร้อมหรือแม้กระทั่งมีใจที่จะเข้ามาทำงานหรือไม่ ซึ่งความโน้มเอียงไปทางทายาทชายนั้นส่งผลต่อไปถึงการคัดเลือกสมาชิกครอบครัวให้เข้ามาเป็นกรรมการบอร์ดของกินเนสด้วย โดยไม่คำนึงถึงประสบการณ์หรือความสามารถที่จะ contribute ให้กับบอร์ดได้ ความสำเร็จที่ยาวนานนำไปสู่การปรับตัวที่ช้าเกินไป พวกเขาเชื่อมั่นในวัฒนธรรมลูกชายคนโตว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการส่งมอบกิจการครอบครัวให้กับคนรุ่นหลังต่อไป และเมื่อเป็นสิ่งที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้า และบางครั้งการปรับตัวที่ช้าเกินไปก็ส่งผลไม่ต่างจากการไม่ปรับตัวเลย เมื่อเป็นสิทธิ์ของเหล่าทายาทชายที่จะเข้ามามีบทบาทในธุรกิจของตระกูลแล้ว การเข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัวก็ได้ทั้งเงินทองชื่อเสียง และการยอมรับจากสังคม แล้วทำไมจึงต้องรีบวางมือ นั่นจึงทำให้เหล่าผู้นำของกินเนสที่เป็นสมาชิกครอบครัวมีแนวโน้มที่จะอยู่ในตำแหน่งกันอย่างยาวนาน เช่นกรณีของรูเพิร์ตกินเนส ผู้นำธุรกิจครอบครัวกินเนสในรุ่นที่ห้า ที่อยู่ในตำแหน่งประธานบริษัทจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี จึงค่อยส่งมอบตำแหน่งประธานบริษัทให้กับเบนจามินกินเนส หลานชายในรุ่นที่เจ็ดของตระกูลที่เพิ่งมีอายุ ยี่สิบห้า ปีสืบทอดต่อไป ความจริงแล้วถ้าหากอาร์เธอร์ เจเนอเรชันที่หก ลูกชายของรูเพิร์ตไม่เสียชีวิตในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง รูเพิร์ตอาจส่งมอบตำแหน่งนี้ให้กับลูกชายในตอนที่เขาอายุ เจ็ดสิบห้า ปี เบนจามินกินเนส ทายาทรุ่นที่เจ็ดนั้นไม่มีทั้งประสบการณ์และไม่ได้ถูกเตรียมความพร้อมเพื่อขึ้นมารับตำแหน่งที่สำคัญดังกล่าวนอกจากนี้เขายังเป็นคนขี้อายด้วย แต่ด้วยความที่เป็นทายาทชายคนโตของรุ่นที่เจ็ด เขาจึงเหมาะที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ การได้ทายาทที่ไม่เหมาะสม ไม่พร้อม หรือไม่สนใจเข้ามาเป็นผู้บริหารหรือเป็นกรรมการในบอร์ดของกินเนส นำมาซึ่งความแปลกแยก และส่งผลขยายช่องว่างระหว่างครอบครัวกับธุรกิจให้กว้างมากขึ้นไปอีก และเมื่อผู้นำที่เป็นสมาชิกครอบครัวไม่สามารถนำธุรกิจได้อีกต่อไป สุญญากาศในองค์กรจึงเกิดขึ้น ผู้นำนอกครอบครัวเริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวกินเนสกำลังจะสูญเสียความเป็นผู้นำในองค์กรไป ความสำเร็จที่ยาวนานสิ้นสุดลง เพราะขยายธุรกิจมากเกินไป แม้เบนจามินและครอบครัวจะสูญเสียความเป็นผู้นำในเชิงการบริหารไป แต่ครอบครัวยังรักษาความเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ไว้ได้ แม้หุ้นส่วนหนึ่งจะถูกขายให้กับนักลงทุนไปตั้งแต่เมื่อครั้งเอ็ดเวิร์ด ซีซิล กินเนส เจเนอเรชันที่ สี่ นำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก แต่หุ้นจำนวนกว่า หนึ่งในสาม ของทั้งหมดยังคงถูกส่งต่อกันมาจนถึงทายาทในรุ่นที่ เจ็ด ซึ่งมีเบนจามินดำรงตำแหน่งประธานหุ่นเชิดของบริษัท เบนจามินถูกรายล้อมไปด้วยผู้บริหารมืออาชีพที่มีความสามารถและทำหน้าที่ของตนเองได้เป็นอย่างดี พวกเขาสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจกินเนสได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดีความสำเร็จนี้กำลังนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกินเนส การขยายธุรกิจกับสัดส่วนหุ้นที่ลดลง การเติบโตของกินเนสในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ภายใต้การบริหารของผู้บริหารมืออาชีพนั้นมาจากกลยุทธ์จากการควบรวมกิจการ เอ็ม แอนด์ เอ ซึ่งเป็นผลให้ลดสัดส่วนการถือครองหุ้นของครอบครัวลดลง และเพิ่มจำนวนผู้บริหารและกรรมการที่เป็นคนนอกในบอร์ดของกินเนสมากขึ้นโดยอัตโนมัติ คนนอกเหล่านี้ไม่ได้มองว่าธุรกิจกินเนสเป็นของใคร พวกเขาเพียงแค่ต้องการให้ธุรกิจเติบโตและมีผลกำไรที่ดี ซึ่งกลยุทธ์การควบรวมกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ นี้ดำเนินอยู่ก็ดูจะตอบโจทย์การเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะส่งผลลดสัดส่วนการถือหุ้นของสมาชิกครอบครัวก็ตาม อย่างไรก็ดีกลยุทธ์การควบรวมกิจการของกินเนสไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดหวัง ธุรกิจหลายแห่งที่ควบรวมมาประสบกับปัญหาทางการเงินอย่างหนัก ส่งผลต่อเนื่องมายังผลประกอบการโดยรวมของกินเนส และตอนนี้สัดส่วนการถือหุ้นของสมาชิกในครอบครัวลดลงเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หลายคนอาจคิดว่าน่าจะมีทายาทสักคนสิที่เป็นอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยกอบกู้ธุรกิจครอบครัวที่กำลังอยู่ในช่วงวิกฤต ซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็มีอัศวินม้าขาวจริงๆ เพียงแต่อัศวินคนนั้นก็ยังเป็นคนนอกอยู่ดี เออร์เนสต์ ซอนเดอร์ส คือผู้บริหารมืออาชีพที่กินเนสนำเข้ามาเพื่อกอบกู้วิกฤตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เออร์เนสต์มีประสบการณ์จากการเป็นผู้บริหารให้กับ Nestle Great Universal Stores รวมถึง Beecham ก่อนที่จะเข้ามารับงานที่กินเนส สิ่งที่เออร์เนสต์เข้ามาทำคือการลดต้นทุนและกำจัดธุรกิจที่ไม่สร้างผลกำไรทิ้งอย่างไม่ปราณี เพื่อนำพากินเนสให้กลับมาโฟกัสในธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นหัวใจอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นาน เออร์เนสต์และกินเนสก็เริ่มกลับมาใช้กลยุทธ์การควบคุมกิจการอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นการซื้อ Bell's Whisky ธุรกิจกลั่นเหล้าเจ้าของแบรนด์ Bell's Scotch Whisky ที่ขายดีที่สุดในสหราชอาณาจักรณขณะนั้น ซึ่งธุรกิจ Bell's Whisky นั้นใหญ่กว่า Guinness มากดังนั้นผลจากการควบรวมกิจการระหว่าง Guinness และ Bell's Whisky ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จึงทำให้สัดส่วนการถือครองหุ้นของครอบครัว Guinness ยิ่งลดลงไปอีก ภายหลังจากการควบรวมกิจการต่อมาในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กินเนสได้ควบรวมกิจการอีกครั้งกับ Grand Metropolitan และแปลงสภาพกลายเป็นธุรกิจที่ผลิตและจำหน่ายแอลกอฮอล์ข้ามชาติขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Diageo ถึงตอนนี้สมาชิกครอบครัวกินเนสก็เป็นเพียงแค่ผู้ถือหุ้นรายย่อยในอาณาจักรธุรกิจ Diageo พวกเขาไม่ได้มีอำนาจควบคุมกิจการใดๆอีกต่อไป ปัจจุบันกินเนสยังคงเป็นเบียร์ดำที่มีรสชาติละมุนนุ่มลิ้นและเป็นที่ชื่นชอบของคอเบียร์ทั่วโลกเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ในวันนี้กินเนสเป็นเพียงยี่ห้อหนึ่งของเบียร์ไม่ได้เป็นชื่อของธุรกิจครอบครัวอีกต่อไป กินเนสเป็นเพียงหนึ่งใน สองร้อย แบรนด์ที่ Diageo ผลิตและจำหน่าย ซึ่งรวมถึงแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีชื่อเสียงอื่นๆ เช่น Smirnoff Johnnie Walker Baileys Hennessy ซึ่งมีจำหน่ายอยู่ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก หมายเหตุ ปัจจุบัน Diageo ถือเป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีกำลังการผลิตใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากควายเช่าเมาไถของจีน ตัวเลขนี้ณปี สองพันสิบเจ็ด และ Diageo มีสถานะเป็นบริษัทข้ามชาติสัญชาติอังกฤษจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ลอนดอน มีโรงงานและสำนักงานใน แปดสิบ ประเทศ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กว่า สองร้อย แบรนด์ในกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ